ครับวันนี้เราก็มากันอีกหนึ่งวันครับเช้าอันสดใสของ วันที่ 6 เดือนมีนาคม 2566 ครับวันนี้ครับก็ได้มา ส่งงานครับกับปั๊มชุดของเราครับชุดสูบน้ำเคลื่อนที่โดยไม่ต้องง้อน้ำมันครับไม่ต้องง้อไฟฟ้า ครับสูบที่ไหนก็ได้ครับ ครับผม นี่ฮะนี่คือชุดของเราครับ ครับผม เป็น แผง โพลี340 วัตต์1แผงครับแล้วก็ เป็นปั๊มไดโว่ครับขนาด2นิ้วนี่ฮะ มาอัปเดตผลงานให้ แฟนๆเพจของเราได้ รับชมกันอีกครั้งครับ ครับผม นี่เป็นสวน กระท่อมและสวนมะม่วงครับแล้วก็มีเป็นทุ่งนาครับ ครับอันนี้ก็ เป็น มาเทสกันครับนี่เป็น น้ำที่ เราสูบขึ้นมาจาก ครับผม นี่ฮะคือระดับน้ำก็วันนี้ก็แดดก็ดีพอสมควรครับ ครับ เราก็ได้มาอัปเดตกันครับกับ เช้าวันสดใสกับแสงแดดอันแจ่มจ้า นี่ละ เจ้าของที่ จะนำมาใช้งาน คือจะใช้มาลด เป็นระบบน้ำหยดระบบน้ำของ สวนกระท่อมและสวนมะม่วงครับ ครับผม ก็ คือทางเจ้าของก็คือ อยากจะ1ประหยัดครับ2และ ก็ทำงานโจทย์ก็คือทำงานใช้ง่ายๆปั๊มสามารถที่จะถอด และก็แผงสามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้โดยไม่ต้องติดตั้งครับ ครับเราก็จัดให้ครับโดยเป็นระบบโซลาร์เซลล์ที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ ครับไปไหนก็ได้ครับไม่ต้องง้อน้ำมันและไม่ต้องง้อไฟฟ้าครับถ้าทางไปถึงมีแหล่งน้ำ ของเราสูบได้หมดครับ ครับผม นี่ก็คือภาพ ครับ นี่คือกล่องครับมีเบรกเกอร์กันฟ้าผ่ามี เบรกเกอร์ครับ ครับผมนี่ก็คือ ปั๊มที่เราจุ่มลงไปครับ น้ำสระ เป็นปั๊มไดโว่ครับ375 วัตต์ ที่เราเคยได้ถ่ายไปในคลิปครั้งที่แล้ว ประสิทธิภาพการสูบน้ำของเราครับ ครับ เราก็มาอัปเดตครับ ถ้า คนไหนสนใจหรือว่ายังไงก็ติดต่อมาทาง เพจเราทางนั้นเราได้ครับ ครับ และปรึกษาปัญหาได้อาจจะมีอะไรที่ว่าเรารู้ หรือไม่ก็สามารถให้ความรู้ท่านได้ก็ประสบการณ์แลกเปลี่ยนกันครับ ครับผม นี่ฮะ ครับ ก็วันนี้ก็จบคลิปนี้เพียงแค่นี้ครับ หวังว่าคลิปนี้อาจจะเป็น อะไรที่ให้หลายคนได้ เพื่อจะนำไปใช้เพื่อจะนำไปแก้ปัญหา เพื่อจะ ใช้เพื่อเป็นประโยชน์กับใครหลายคนได้ครับ ครับถ้าชอบก็กดแชร์ กดไลค์ครับกดติดตามครับครับฝากคลิปนี้ด้วยครับ ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ